สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภศรชัยโชค ชื่อเล่นชื่อน้องฟ้าใสค่ะ รู้ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ วันนี้ วันนี้หนูจะมาท่องบทอาขยานสักวาค่ะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สักวาหวานอื่น มีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานชีวานหอม กินปะเทียบเปรียบดวง พรวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้รอรามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบอระเพ็ด ต้องเขตคม ผู้ดีไพร ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมมือหน้า ละอาเอ่ยขอบคุณค่ะ